แล้วก็ มีเห็ด เห็ดตะมุตะมิ อ่านชื่อไม่ออก
สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend วันนี้มาบ้านพี่ Sribal พี่ Sribal พาพี่ๆเพื่อนๆเข้าครัวกันอีกแล้วจ้ะ วันนี้พี่ Sribal จะมีเมนูเกี่ยวกับปลาปลาค่ะ ปลาไข่ของเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำ หมกหม้อปลาช่อนนาหรือว่าปลาช่อนนาหมกหม้อ พี่ Sribal มีปลาไข่ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำ ปลาช่อนนาหมกหม้อกันนะคะ เมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆ เมนูทางอีสานทางภาคเหนือของเรารับประทานกันได้อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ก็มีปลานี่แหละเป็นพระเอกงานของเรา แล้วก็มีหอมแดงมีพริก แล้วก็มีใบแมงลัก ส่งกลิ่นหอมมาเลย แล้วก็ปลาร้าผงชูรสเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากเลยนะคะ เตรียมแบบพี่ Sribal นี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆจ้า แล้วเราก็มาโขลกพริกนะคะ แล้วก็พี่ Sribal จะใส่ขมิ้นค่ะ คนทางเหนือถ้าแกงปลา แกงปลาปลาสดอะส่วนมากเขาจะใส่ขมิ้นค่ะ พี่ Sribal ก็ยังอนุรักษ์วัฒนธรรมนั้นไว้นะคะ ใส่ขมิ้นค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ขมิ้นเหลืองก็ได้ขมิ้นแดงก็ได้ใส่ไปค่ะ โบราณเขาว่าดับกลิ่นคาวได้ดีมาก แต่ว่าปลาพี่ Sribal ก็ล้างดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะก็ใส่ พริกจินดาแดงไป ใครต้องการเผ็ดก็ใส่เยอะๆ ใครต้องการเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยๆ ตำบุบบุบบับบับเอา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 มั่นใจหรือยังที่ตำมาเนี่ย ตำไปดูไป อ้าวเหมือนพริกจะไม่เยอะ ใส่พริกกะเหรี่ยงลงไปอีกหน่อย พี่ๆเพื่อนๆค่ะใครต้องการเผ็ดนะอย่าทำ เอาพี่เป็นตัวอย่างไม่ได้นะเพราะว่าบ้านพี่สีไม่ค่อยกินเผ็ดค่ะก็ตำแค่บุบบุบบับบับไปนะคะนี่ค่ะตำไปเรื่อยๆแต่ขมิ้นต้องตำให้แหลกเลยนะคะขมิ้นถ้าไม่งั้นเขาจะฉุนค่ะถ้าขมิ้นยังเป็นก้อนๆอยู่เขาจะฉุนค่ะเวลาเรารับประทานแล้วก็กัดใส่ขมิ้นเขาจะฉุน นี่ค่ะแล้วก็เอาหอมแดงลงไปโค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  เฮ้เฮ้โขลก ภาษาไทยวันละคำอีกแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็โขลกบุบบุบบับบับบุบบุบบับบับหมายถึงอะไรของคุณสีบานบุบบุบบับบับก็แตกมั่งไม่แตกมั่ง <laughs> ทำตามสไตล์แม่บ้านสบายสบายของพี่สีบานเองนะคะใครจะตำแหลกก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ พอตำอะไรเสร็จแล้วเราก็นำปลาที่เราล้างสะอาดมาพี่สีบานล้างปลาด้วยเกลือแล้วก็น้ำส้มนะคะพี่ๆเพื่อนๆล้างหลายๆน้ำดับกลิ่นคาวปลาสดได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่ พริกแกงที่เราตำไปนะคะนี่ใส่ใบมะกรูดไปด้วย แล้วพี่สิบันก็จะมี ข่าหั่นนะคะตะไคร้หั่นแบบนี้เลยค่ะใส่ไปไม่ต้องโขลกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไปสองทัพพี แล้วมีอะไรอีกคะก็ผงชูรสนะสิใส่มากนัวมากใส่น้อยนัวน้อยใส่สัก ช้อนชาก็พอค่ะพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวความหวานของหอมแดงนะคะเขาจะส่งกลิ่นหอมแล้วก็ เขาจะทำให้ปลาเรามีรสชาติหวานยิ่งปลาสดเขาก็หวานอยู่แล้วแล้วก็มาหวานด้วยอ่าหอมแดงนะคะหอมแดงก็บำรุงหัวใจ ปลาก็มีโปรตีนสูงนะคะพี่ๆเพื่อนๆไปดูสรรพคุณกันได้นะคะใน บันทึกของอาหารไทย <laughs> สรรพคุณของปลาของสมุนไพรนี่สมุนไพรเราพร้อมแล้วเห็นไหม อพอ เราใส่น้ำเติมน้ำไปเราก็ตั้งหม้อสิคะพี่พี่เพื่อนเพื่อนใช้ไฟอ่อนค่อนข้างกลางนะคะเพราะว่าน้ำเราใส่ไม่เยอะค่ะ เพราะจะเป็นการอ่ะหมกค่ะหมกในหม้อ นี่ค่ะ พออ่ะ ได้ไปสักพักน้ำเดือดโพกๆมาเปิดดูยังไม่สุกนะคะยังไม่ได้ที่น้ำยังไม่แห้งอันนี้พี่สิบันเช็คน้ำนะคะว่าน้ำแห้งไปถึงไหนแล้ว นี่ค่ะก็เดือดโพะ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 แบบนี้แหละค่ะแล้วก็ปิดฝาต่อค่ะพี่ๆเพื่อนๆให้ปลาสุกนะคะตอนนี้ปลายังไม่สุกน้ำยังไม่แห้ง พี่สิบันเติมน้ำไปรอบหนึ่งค่ะแล้วก็เปิดฝานี่ค่ะนี่คืออ่าปลาที่เขาสุกแล้วเขาจะอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเหลืองสวยเหลืองด้วยขมิ้น แล้วก็แล้วก็ใส่อ่ะผักอีตูลงไปหรือว่าใบแมงลักหรือว่าต้นหอมใส่ไปด้วยเลยใบมะกรูดเราฉีกเราใส่ไปก่อนแล้ว นี่ค่ะแล้วก็ใส่ พริกลูกโดดนะคะพริกกะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยงเขามีความหอมนะคะพี่ศรีบันชอบกัดเป็นเม็ดค่ะ ยิ่งที่เป็นอ่อนๆนี่ยิ่งอร่อยค่ะแล้วก็กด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 ให้จมน้ำหน่อยเอาน้ำก็น้อยจะเอาน้ำที่ไหนมากดจมเข้าคุณศรีบานก็น้ำตรงนั้นแหละค่ะพอกดไปแล้วก็ปิดฝาไว้อีกรอบหนึ่งเพื่อให้ผักเขาสลดค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่เห็นไหมปิดฝาเสร็จแล้วก็เปิดมานี่ค่ะสุกแล้วนะคะผักสลดเรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวเราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยนี่คือใบแมงลักบ้านนะคะเขาจะไม่ค่อยคล้ำค่ะเขาจะทรงความเขียวอยู่นะคะพี่ๆเพื่อนๆแต่ถ้าใบแมงลักเกษตรใบใหญ่ๆเขาก็จะคล้ำเวลาเราใส่อาหารลงไปนะคะพี่ๆเพื่อนๆทำกับข้าวก็ต้องคอยสังเกตไม่ใช่โอ้ใบแมงลักใหญ่ดีฉันเอาอันนี้แหละ <laughs> บางทีเขาก็หอมน้อยแล้วก็พอใส่กับข้าวเข้าไปเขาก็จะคล้ำนี่ค่ะพร้อมเสิร์ฟกันแล้ว เมนู ปลาช่อนนาหมกหม้อวันนี้นะคะก็ได้เสร็จสิ้นทุกขั้นตอนกันแล้วปลาไม่เละ ปลานุ่มแล้วก็ไม่เละเพราะว่าเราใช้ไฟอ่อนค่อนข้างกลางค่อยๆนวดปลาให้เขาสุกนะคะเขาพอเขาสุกแล้วเขาจะไม่เละออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ หอมมากค่ะหอมใบแมงลักหอมหัวหอมแล้วก็หอมขมิ้นค่ะพี่ๆเพื่อนๆพี่สิบันชอบทานขมิ้นค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Thank you so much for watching ใครที่อยากทำปลาช่อนหมกหม้อปลาไข่หมกหม้อนะคะทำแบบพี่สิบานเลยค่ะวันนี้พี่สิบานได้ปลาไข่มาตัวใหญ่ๆเห็นไหมไข่ใหญ่ๆ แล้วก็นุ่มๆเนื้อไม่เละ วิธีทำก็พี่สิบันก็บอกแล้วนะคะว่าใช้ไฟอ่อนค่อนข้างกลางแล้วก็ค่อยตุ้น อบไปนะคะเนื้อปลาเราจะไม่เละนะคะแล้วก็พี่สิบันต้องขอบคุณเพื่อนเก่าที่คอยให้กำลังใจพี่สิบันมาตลอด แล้วก็เพื่อนใหม่เม้นไว้นะคะที่กำลังจะเข้ามาเม้นไว้เลยค่ะพี่สิบันตามแน่นอน โปรดทราบโปรดทราบ อย่าลืมมาแวะเวียนบ้านพี่สิบานนะคะชมพรีเมียร์ค่ะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ของทุกอาทิตย์นะคะพี่ๆเพื่อนๆ อยากรับประทานเมนูไหนเมนูอะไรพี่สิบานทำได้พี่สิบานจะทำให้ดูนะคะแต่ว่าสำหรับกับข้าวบ้านพี่สิบานเป็นกับข้าวง่ายๆเมนูที่อยากทานนะคะ เห็นอะไรอยากทานอยากทำพี่ Sribal ก็ทำมาแล้วก็มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆได้อร่อยกันค่ะโดยเฉพาะวันนี้นะคะเจอปลาไข่แล้วพี่ Sribal วิ่งใส่เลยค่ะนานๆจะเจอปลานาไข่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะเย็นนี้ก็รับประทานกันอร่อยอร่อยหอมกลุ่นไปทางบ้านนะคะพี่ๆเพื่อนๆลองมาทำกันดูลองทำรับประทานกันดูนะคะ แล้วก็วันนี้พี่ Sribal ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านจงโชคดีดูแลสุขภาพแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ วันนี้พี่ Sribal คลิปนี้พี่ Sribal ต้องจากลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพแล้วก็ โชคดีกันทุกคนนะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ ฤดูร้อนนะคะต้องรับประทานอาหารร้อนๆนะคะอย่าเก็บอาหารไว้ให้เสียแล้วก็เอาออกมากินนะคะเดี๋ยวจะไม่สบายป่วยไข้กันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาจากลากันไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย love love.